สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแหม่มจะมาทำพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ แบบคลีนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปถอนต้นหอมกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บต้นหอมสดๆกันก่อนนะคะ อันนี้ปลูกเองค่ะ ปลอดสารค่ะ เอาไว้ทำอาหารให้โนอากินกันค่ะ ความจริงมันจะยาวกว่านี้นะคะ แต่เราจะกินก่อนก็ไม่เป็นไรเนี่ยค่ะ สดๆเลย เดี๋ยวไปเข้าครัวกันค่ะ
ใช้เต้าหู้ญี่ปุ่นนะคะ 400 กรัมค่ะ แล้วเราจะมาซับเอาน้ำออกก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่แฉะค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ซับทิ้งไว้ก่อนค่ะ เต้าหู้นะคะ ที่เราพักไว้เมื่อกี้นี้ ใส่ลงไป ไก่นะคะ 2 ฟองค่ะ แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ ของไทยก็ได้ของญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ ใส่ไป แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ ใช้กุ้งแห้งที่เป็นกุ้งฝอยก็ได้ค่ะ ที่เป็นสีๆ ประมาณ 5 กรัมนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่น้ำซุปนะคะ น้ำซุปจากสาหร่ายคมบุนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ทำการตีผสมกันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เทส่วนผสมนะคะ มาใส่ในถ้วยนะคะ แต่ว่าถ้วยเนี่ยเราต้องใส่แรปก่อนนะคะ แล้วก็เทส่วนผสมลงไป จากนั้นปิดแรปทับอีกทีนะคะ ปิดแรปทับอีกที แล้วก็เจาะรูนะคะ แล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ 500 วัตต์นะคะ ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากเวฟครั้งที่1นะคะ เราก็เอาออกมาค่ะ แล้วก็ทำการ คนผสมก่อนนะคะ อีก1ครั้งค่ะ แล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟอีก1ครั้งนะคะ ค่ะ หลังจากเวฟครั้งที่2นะคะ ก็เอาออกมาดูนะคะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มดูนะคะว่าสุกหรือยัง ถ้าไม่มีอะไรติดไม้แสดงว่าสุกนะคะ ก็สรุปที่แหม่มทำนะคะ เวฟครั้งแรกอ่ะ 500 วัตต์นะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 นาที ครั้งที่2ก็เหมือนกันค่ะ 500 วัตต์ 3 นาทีค่ะ ก็จะออกมาแบบนี้ ต่อจากนี้เราก็จะมาใส่จานกันนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ คว่ำ แล้วก็กลับด้านนะคะ โอเคก็ได้แล้วนะคะ ก็ จับ แบบนี้นะคะค่ะแล้วก็ราดไปด้วยซอสนะคะโอโคโนมิยากิซอสนะคะราดไปเลยเยอะๆ มายองเนสนะคะ แล้วก็ใส่สาหร่ายนะคะราดหน้านิดนึง เป็นสาหร่ายผงๆก็ได้นะคะ แต่แบบมีแบบนี้แหม่มก็จะใส่แบบนี้นะคะ ทานได้เหมือนกัน เสร็จก็จะใส่ปลาแห้งนะคะ นี่ค่ะปลาแห้งคาสึโอะนะคะ ก็โรยไป เสร็จแล้วค่ะพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะโอโคโนมิยากินะคะแบบ healthy healthy ค่ะ ถ้า healthy จริงๆก็คือว่าต้องใส่มายองเนสน้อยกว่านี้นะ <laughs> แต่แหม่มไม่ health ด้วยนะแหม่มชอบกินเยอะๆเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันค่ะ
แบ่งให้โนอาด้วยนะคะ อาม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 า ชอบนะเราเนี่ย ดูดูดูเก่ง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  เก่ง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  เก่งจังเลย น่าจะเก่งจังเลยไหนตีมือหน่อย เมียง ว่าไหร่เจ้าจะนอน ฮะ เมื่อไหร่เจ้าจะนอนคะ?